สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทำไมคนเรียนเก่งเนี่ยถึงคิดสั้นได้ซึ่งไม่น่าเชื่อนะแต่ว่าคนเรียนเก่งเนี่ยหมายถึงว่ามันมีหลักฐานพิสูจน์ถึงความเรียนเก่ง คือมีสมองที่ดีที่เลิศเนี่ยอย่างคนที่เรียนแพทย์เรียนวิศวกรรมศาสตร์ เรียนทางสายวิทยาศาสตร์นะครับอย่างบางคนก็อาจจะเป็นเภสัชกร นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่ผมพูดถึงสามอาชีพเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าข่าวที่เกิดปรากฏเนี่ยบางครั้งทำให้คนสงสัยนะเอ๊ะทำไมคนเรียนหนังสือเก่ง มีสมองที่เลิศเนี่ย เรียนหนังสือมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายเนี่ยโอ้โหเกรดนี่ดีเยี่ยมเลย เป็นคนที่มีตรรกะนะความคิดดีคิดสลับซับซ้อนได้เนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่าคิดสั้นได้ อย่างข่าวไม่นานมานี้นะครับจะเห็นว่ามี วิศวกรเนี่ยนะซึ่งอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งแล้วก็เกิดความรู้สึกทุกข์ทรมานกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับนะทำให้สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจคิดสั้น นะทำลายชีวิตตัวเอง นะแล้วก็อย่างข่าวที่เราเคยเห็น อย่างหมอบางคนนะ เขาบอกว่าป่วยซึมเศร้าอย่างนี้ก็มี บางคนก็คิดสั้นก็มีนะ บางคนก็ไปทำร้ายตัวเองนะครับโดดตึกอะไรก็มีนะ ถ้าใครที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยนะที่เป็นแพทย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะเล่าสู่กันฟังว่าโอ้โหคนที่เรียนแพทย์เนี่ยบางทีนะ เรียนมันเรียนไม่จบไงเรียนไปถึงปีห้าปีหกเครียดมากบางทีก็ไป โดดตึกก็มีนะ ทำลายชีวิตตัวเองซึ่งไม่น่าเชื่อใช่ไหมคนที่เรียนแพทย์น่าจะมี สมองเป็นเลิศ และล่าสุดนะครับที่ฟังข่าวเนี่ยก็มีเภสัชกร ทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะก็มีแรงกดดัน มีปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนานา นะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษนะที่ toxic เนี่ย นะปรากฏว่า เภสัชกรนะซึ่งก็เป็นคนที่มันสมองดีนะ ก็คิดสั้นเหมือนกันนะครับก็ทำร้ายตัวเองเสียชีวิตอย่างเงี้ย คือลักษณะแบบนี้ผู้คนจะสงสัยเอ๊ะทำไมคนเรียนหนังสือเก่งเนี่ยตรรกะเหตุผลน่าจะดีเสียดีเลิศกว่าคนทั่วไป นะซึ่งสมองสู้ไม่ได้เรียนหนังสือเก่งสู้ไม่ได้นะ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะทำไมคนเรียนเก่งถึงคิดสั้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าความทุกข์เนี่ย มันเล่นงานคนได้ทุกประเภทไม่ว่าคนจะเรียนหนังสือเก่งหรือเรียนหนังสือไม่เก่ง คำว่าเรียนหนังสือเก่งเนี่ยแสดงว่านะครับในสภาวะปกตินะที่ไม่มีแรงกดดันอะไรต่างๆนานานะ เราสามารถใช้สมองของเราอะในเชิงของตรรกะเหตุผล ความเป็นเหตุเป็นผลค่ะความเชื่อมโยงต่างๆนะครับการคิดคำนวณต่างๆเนี่ยได้ดี แต่ถ้ายามที่ถูกความทุกข์เล่นงานเนี่ยนะคนที่มีสมองนะคิดเร็วคิดไวคิดเชื่อมโยงเนี่ย มันสามารถเอาเรื่องราวร้ายๆเรื่อง toxic ต่างๆเนี่ยมาผูกโยงเรื่องราวเนี่ยแล้วทำร้ายตัวเองเนี่ยได้เยอะกว่าคนธรรมดาที่ไม่คิดเยอะไม่คิดเร็วไม่คิดเชื่อมโยงได้อันนี้คืออันตราย เพราะว่าตัวต้นเหตุจริงๆของความทุกข์ของมนุษย์เราเนี่ยนะจนสู่การคิดสั้นเนี่ย ต้นเหตุจริงๆมันคือกิเลสตัณหา นะมันไม่ใช่ไอตัวสมอง นะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนหนังสือเก่งเนี่ยเพราะว่าสมองดีนะตรรกะเหตุผลดีเนี่ย ส่วนที่เรียนหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาทางโลกคือปัญญาของการใช้ตรรกะเหตุผลต่างๆ แต่ไม่ใช่ปัญญาทางธรรมไม่ใช่ปัญญาของการไปดับทุกข์นะไม่ใช่ปัญญาในอริยมรรคมีองค์แปดประการซึ่งเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนหนังสือสูงเนี่ยแปลว่าเราใช้สมองเราอะนะได้ดีกว่าคนอื่น คิดได้เร็วกว่าคนอื่นนะทำให้ผลการสอบเราเก่งกว่าคนอื่นคิดได้ลึกซึ้งนะกว่าคนอื่นนะคิดได้เชื่อมโยงความเป็นเหตุเป็นผลได้ดีกว่าคนอื่น แต่ยามด้วยความทุกข์เล่นงานนี่แหละ นะครับกิเลสเนี่ยมันก็ใช้ช่องทางเดียวกันคือสมองที่มันสามารถคิดได้รวดเร็วคิดได้สลับซับซ้อนคิดได้ลึกซึ้งคิดได้เยอะกว่าคนอื่นเนี่ยเล่นงานคนคนนั้นนั่นเองนี่แหละครับถึงบอกว่า มันเป็นดาบสองคมนะไอ้สมองมนุษย์เราเนี่ยนะเป็นดาบสองคน สองคมนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีมันสมองน้อยกว่าบางทีอาจจะทุกข์น้อยกว่าก็เป็นไปได้นะครับก็เล่าสู่กันฟังให้เข้าใจนะว่าทำไมนะครับก็ขอให้ได้ข้อคิดกันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ